ดวงเสี่ยงโชคมาแรง ดวงการลงทุนของชาวลัคนาราศีเมษก็มาแรงเช่นกันนะครับผม
อืม
ลงทุนได้เรียกได้ว่าการปล่อยกู้อย่างนี้ก็ทำได้เหมือนกัน
อา
อืมเป็นราศีที่ทำเกี่ยวกับพวกนี้ได้ดี
ขึ้น
สวัสดีครับพบกับหมอแชมป์ กันตพัฒน์ อัครเตชะวรนันท์อีกครั้งหนึ่งนะครับผมในช่องของ Bangkok Gold Official นะครับแล้ววันนี้นะครับเราก็จะมาทำนายดวงชะตาของ สิบสอง ลัคนาราศีประจำเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้กันนะครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมคำทำนายกันเลยครับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปของชาวลัคนาราศีเมษนะครับผมแต่ก่อนที่จะไปรับชมกันนะครับวันนี้เราก็ขอแนะนำพิธีกรของเรานะครับผมคุณไม้นั่นเองครับ
สวัสดีค่ะ
คุณไม้เนี่ยจะมาทำหน้าที่เป็นพิธีกรในรายการแล้วก็คอยถามคำถามของผู้ชมทางบ้านให้เราได้ฟังกันด้วยนะครับผม
อืม ได้เลยค่ะ
ก็ในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาทำนายดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมษกันเลยนะครับอ่าเริ่มจากดวงของการงานเนาะเปิดมาการงานเปิดมาการเงิน
อืม อืม อืม
งานดีงานดีอยู่ครับในเดือนนี้นะครับผมอ่ามีข่าวดีอยู่ด้วยนะ
ใช่ไหมคะ เพราะเห็นเหมือนแบบ อะไรเด่นคะอาจารย์ อาจารย์เกริ่นเลยค่ะ
ดูจากดวงภาพรวมแล้วนะครับผมในเดือนนี้ดวงลัคนาราศีเมษเนี่ยค่อนข้างจะเด่นในเรื่องของงานนะครับผม
อืม อืม
เรื่องความรักยังไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่นะครับแต่เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังด้วยว่าเป็นยังไงนะ
ได้ค่ะ
อ่ะเจาะลึกลงไปเรื่องของการงานก่อนนะครับในเดือนนี้เนี่ยงานเด่นมากๆนะครับผม มีโอกาสเข้ามาเยอะนะครับแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นเดือนที่สปอตไลท์ส่งส่งมาที่เรา
อืม
เป็นเดือนที่ทำอะไรมักจะมีคนจับตามอง
ค่ะ
มีผู้ใหญ่จับตามองมี คนในที่ทำงานคนในแวดวงการเดียวกันนะจับตามองเราทำอะไรมักจะมีชื่อเสียงมักจะเด่นดังนะครับในเดือนนี้
อืม อืม ค่ะอืม
ฉะนั้นเนี่ยชาวลัคนาราศีเมษเนาะในเดือนนี้เนี่ยคิดว่า ควรจะออกกล้องบ่อยๆ จะทำช่อง
อืม
TikTok จะทำ Instagram Facebook อะไรพวกนี้ทำได้เลยนะครับผมเรามักจะมีชื่อเสียงขึ้นมาในระยะเวลาอันสั้น
อืม สาย Influ TikToker
ได้ครับผม
เหมาะนะคะในเดือนนี้
เหมาะมากๆครับหรือว่าถ้าใครก็ตามที่อาจจะทำงานทำธุรกิจก็ได้นะแค่ไปทำทำ
อืม ค่ะ
TikTok ก็ได้ทุกๆวันอะไรเงี้ยอยู่ดีก็ดังขึ้นมาเลยอย่างเงี้ยก็มีโอกาสสูงมากอืมก็แนะนำเลยแนะนำมากๆเต้นรู้จักก็ได้เหมือนกันครับใครถนัดเต้นก็เต้นได้เลยครับผมอ่าใครถนัดทำอาหารก็ทำใครถนัดแต่ว่าถ่ายไลฟ์ธรรมดาแต่ว่าทำงานไปไลฟ์ไปอะไรเงี้ยตั้งกล้องไปอย่างเงี้ยก็อยู่ดีก็ดังขึ้นมาก็มีโอกาสสูงมากเช่นกัน
อืม เต้นลง TikTok อย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ ได้เลยค่ะ อืม เพลินนะคะ จะบอกว่าไลฟ์แล้วเวลาเราไปดูไลฟ์ใครแล้วเขาไม่พูดกับเราอะ
ใช่ ใช่ใช่ถ่ายแบบตั้งไปทั้งวันอะไรเงี้ยแนวนั้นอย่างนั้นได้เลยครับผมเดือนนี้ก็คือชื่อเสียงเด่นมากๆครับสำหรับชาวราศีเมษแต่ว่าเดือนเดือนนี้เนี่ยชาวราศีเมษจะไม่เด่นในเรื่องของการเจรจาค้าขายเท่าไหร่
ชอบมาก ค่ะ อืม
อ่าชื่อเสียงเด่นนะทำงานทำงานของเราไปอะไรเงี้ยก็คือเด่นมากแต่ว่าถ้าจะไปเหมือน
ค่ะ
ไปติดต่อค้าขายเจรจากับผู้หลักผู้ใหญ่อย่างเงี้ยจะไม่ค่อยเอ่อไม่ค่อยไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าที่ควร
อืม
อ่าจะรู้สึกว่าติดติดขัดขัดไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่ในเดือนเนี้ย
อื
อ่านัดแล้วนัดแล้วไม่มาคุยแล้วปิดไม่ได้อะไรประมาณเนี้ยประมาณเนี้ยครับผมอืม
ม ยังไม่ work นั่นเองเปอร์เซ็นต์ที่ได้มันอาจจะมี
ใช่ใช่
แต่ว่ามันก็ยังไม่ได้
ยังไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่
อ่า ใช่ปัญหาอาจจะเยอะหน่อย
อ่า ใช่กว่าจะกว่าจะจบกว่าจะจบแต่ละโปรเจกต์แต่ละดีลได้เนี่ยโหใช้เวลานาน
อืม ใช้เวลา อืม
อืมก็แนะนำว่าถ้าหากว่าเราจะไปคุยผู้ใหญ่เนาะอาจจะไม่ไปคนเดียวอาจจะพาใครสักคนหนึ่งไปด้วยก็ได้
ค่ะ อะ เสริมดวง
เสริมดวงเรา
ฟีลเสริม ให้มาเสริมกัน
ใช่ใช่ใครที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเดือนนี้เขารู้สึกแบบเหมือนเฉิด
ปังจังเลยอะ
เฉิดฉายเรื่องของการเจรจาคำพูดคำจาเขาโหแต่ว่ามีคารมคมคายมากๆเลยประมาณนี้พิวมากก็คือพาคนนั้นไปด้วยเลยให้เขาคุยแทนก็ยังได้
อืม ค่ะ อะ ได้นะคะอืม
อ่าประมาณนี้นะครับแล้วก็ในเรื่องของการเงินในเดือนนี้นะครับผม
ค่ะ
ดวงการเงินในเดือนนี้นะครับผมต้องระมัดระวังให้ดีนะครับเพราะว่าบริบทของชาวราศีเมษในเดือนนี้จะเป็นสายเปย์
อืม
อืมเปย์เก่งมากๆนะครับในเดือนนี้เปย์เก่งเลย
เปย์ให้คู่ เปย์ให้คน คนที่ใช่
อ่า
คนที่ชอบ อย่างงี้ใช่ไหมคะอืม
คนที่ใช่คนที่ชอบเนี่ยแหละครับผมอ่าเราจะต้องมีโอกาสได้เปย์เขานะครับผมอ่าฉะนั้นก็ต้องดูระมัดระวังเรื่องค่าใช้จ่ายให้ดีนะครับผมจะหมดไปกับเรื่องของความรักซะส่วนใหญ่ในเดือนนี้ครับ
อืม เห็นไหมคะ
อ่า
ระวังนะคะ ระวังหมดตัวค่ะ <chuckles>
อื ม
เราเปย์ เปย์จนแบบว่าเกินเงินเดือนน่ะค่ะ
อ่าประมาณนั้นนะครับผมต้องระวังให้ดีแล้วก็นอกจากความรักแล้วเนี่ยถ้าสมมติใครที่ไม่มีความรักนะก็ถือว่าโชคดีไปการเงินก็ค่อนข้างจะราบรื่นในเดือนนี้ครับ
อืม อื ม
อืม
แล้วแบบมี แพลน ที่จะหมดกับตัวเองไหมคะอาจารย์ เช่น แบบคนไม่มีคู่ อย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ อยากดูแลตัวเอง
อยากดูแลตัวเองอันนี้ก็อันนี้ก็เขาเรียกว่าอะไรนะเรียกว่าเป็นเรื่องธรรมชาติแต่ละเดือนอยู่แล้วจะต้องมีการค่าใช้จ่ายของตัวเองเกิดขึ้น
ปกตินะคะ แต่ว่าการเงินก็จะดีกว่าคนมีคู่แล้วกัน
ใช่ก็คือถ้าไม่มีคู่เอ่อเรียกว่าถ้ามีคู่ก็คือคูณสองไปเลยค่าใช้จ่ายคูณสองประมาณนี้เลยครับ
อืม นะคะ
ต่อมาครับผมดวงความรักนะครับผมแน่นอนครับผมดวงความรักคนโสดอย่างที่บอกไประมัดระวังเรื่องของการการเปย์การใช้จ่ายกับความรักเนาะ
ค่ะ อืม
ดวงความรักคนโสดในเดือนนี้เนี่ยก็จะมีคนที่ชาวราศีเมษเนี่ยแพ้ต้องไปง้อเขาต้องเอาใจเขาประมาณเนี้ย
เขาตรง type เรามาก ๆ อะไรอย่างงี้ ใช่ไหมคะอาจารย์อืม
ประมาณนั้นนะครับผมหรือหรือบางคนนะจะจะเป็นการเหมือนกับยังคงวนเวียนกันอยู่อะรักๆเลิกๆรักๆเลิกๆประมาณเนี้ยครับผม
เรารักเขาอะค่ะ ไปไหนไม่ได้
ไปไหนไม่ได้แต่ก็ไม่ได้มีการพัฒนาความสัมพันธ์ต่อนะ
อืม
อ่ายังอยู่ในอาจจะเรียกว่า friend zone ก็ว่าได้หรือจะเป็นอยู่แค่เอ่อแค่แบบสถานะแค่คนคุยอ่าคุยๆมาๆไปๆรักๆเลิกๆเลิกประมาณเนี้ย
ค่ะ
อืมก็จะวนกันอยู่อย่างเงี้ยนะครับ
น่ากลัวนะคะ
อืมในเดือนนี้ชาวราศีเมษจะไม่ได้เห็นว่ามีการพัฒนาความสัมพันธ์เท่าไหร่จะไม่ได้เด่นในเรื่องนี้ยังคงคุยยังคงวนเวียนกันอยู่คนเก่าก็กลับมานะคนเก่าก็มีกลับกลับมาเหมือนกันครับผม
อืม อืม เขินเหมือนเป็นราศีตัวเองไม่ใช่
อืมไม่ใช่โอเคครับอ่าฉะนั้นก็ระมัดระวังเรื่องของการเงินให้ดีแล้วกันครับผมสำหรับอ่าชาวลัคนาราศีเมษเนาะ
<chuckles> ค่ะ
แล้วก็ดวงความรักของคนที่มีคู่แล้วในเดือนนี้ก็จะค่อนข้างจะอ่าในเดือนนี้ถ้าคนที่มีคู่นะครับผมอืม คนที่มีคู่เนี่ยจะยังดีหน่อย
อืม
อ่าจะดีกว่าคนโสดอ่าเพราะว่าบริบทบริบทเนี่ยจะไม่ใช่จะไม่ใช่เป็นสายเปย์จะมีการได้รับการ support จากแฟนด้วย
อืม
อ่า
ดีหน่อย
ดีขึ้นหน่อยครับ
อาจารย์บอกตอนแรกพออาจารย์บอกดีหน่อย หือ หน่อยเองเหรอคะ อื
อืมเออก็เราไม่ต้องไปอ่ารับไม่ต้องไปรับผิดชอบดูแลดูแลคนอื่นอ่าแต่ว่าก็เหมือนกับรับผิดชอบกันเองอะประมาณนั้นกระเป๋าใครกระเป๋ามันประมาณนี้นะครับ
ม อา อืม อะ ถ้าไม่มีคู่เรารับบทเป็นผู้ให้ แต่ถ้าเกิดเรามีคู่เราอาจจะเปลี่ยนบริบทเป็นผู้รับ
อืม อ่าเป็นผู้รับด้วยหรือว่าอ่ะเสมอกันประมาณนี้อ่าต่างคนต่างใช้จ่ายกันไป
อืม อา แต่เราก็ไม่ได้ให้เขาฝ่ายเดียวฟีลนั้นนะคะ
ใช่ประมาณนี้ใช่ครับผมก็จะดีหน่อยอ่ะแล้วก็เอ่อต่อมาดวงสุขภาพนะ
ค่ะ
สุขภาพในเดือนนี้นะครับผมชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยต้องระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุการเดินทาง
อืม
อ่านะครับผมก็ไปไหนมาไหนเนี่ยก็แนะนำว่าไปตอนช่วงเช้าพระอาทิตย์ยังไม่ตกดินอย่างเงี้ยจะปลอดภัยกว่าอ่าตอนกลางคืนแล้วแล้วก็ในเรื่องของการปวดหัวไมเกรนเนี่ยก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับผมอ่าหรือว่าจะปวดหัวเรื่องความรักเรื่องหรือว่าการการเงินก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับในเดือนนี้
อืม ค่ะ อืม ปวดหัวความรักค่ะ
ปวดหัวความรักนะครับ
ทุกเดือน
ทุกเดือนเลยนะครับผม
ไม่ใช่ลัคนาราศีเมษนะคะ มายค่ะ
อ๋อคุณมาเอง
ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะ ยังไม่ใช่อืม
ไม่ใช่นะครับผมฉะนั้นเนี่ยในเดือนนี้เนี่ยก็จะรู้สึกว่ามีเหมือนกับจะปวดหัวแบบแป๊บๆจี๊ดๆอะไรเงี้ยขึ้นมานะครับผมไมเกรนเนี่ยต้องระมัดระวังให้ดีนะครับหรือว่าเหน็บชาประมาณเนี้ยนะครับผมอ่าความรู้สึกที่แบบว่ามันเหมือนกับว่ามันเป็นสิ่งที่เชื่อมโยงกันเนาะกับเรื่องของไมเกรนอะไรเงี้ยนะครับผมอ่าก็จะเจอความรู้สึกที่แปลกๆอ่ะในเดือนนี้นะครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม
อ่าปวดหัวเอ่อจี๊ดเหน็บชาประมาณนี้นะครับผมมันจะเกี่ยวกับพวกของเส้นประสาทซะส่วนใหญ่
อืมพยายามอย่าคิดมาก
อืม
อย่าเครียด
อย่าเครียด
ปล่อยวางบ้าง อย่าตึงเกินไป ถ้ามายพูด
ใช่ครับผมก็ประมาณนั้นครับแล้วก็ในเดือนนี้เนี่ยค่อนข้างจะมีดวงเสี่ยงโชคพอสมควรนะครับในเดือนนี้ก็ใครที่จะเล่นเนี่ยเล่นได้นะครับดวงเสี่ยงโชคมาแรงดวงการลงทุนของชาวลัคนาราศีเมษก็มาแรงเช่นกันนะครับผมอ่าลงทุนได้เรียกได้ว่าการปล่อยกู้อย่างเงี้ยก็ทำได้เหมือนกัน
อืม อืม อา
อืมเป็นราศีที่ทำเกี่ยวกับพวกเนี้ยได้ดี
ขึ้น แล้วขึ้นเหรอคะ?
ขึ้น ใช่ครับผมเหมือนกับดวงของพระราหูเนี่ยอยู่ที่เรา
อา
ฉะนั้นเนี่ย เราจะไปสมมติให้ใครยืมเงินให้ใครให้คนกู้เงินเราเนี้ยมักจะได้กลับมาสำหรับ
ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นเฉพาะในเดือนมีนาใช่ไหมคะอาจารย์?
ไม่จำเป็นครับผมแต่ว่าในเดือนมีนาเนี่ยจะดีที่สุด
อืม
เรียกว่าดวงอ่ะดวงพุ่งขึ้นแรงนะครับผม
นะคะฝากไว้
อ่ะดวงการกะดวงเสี่ยงโชคดวงเอ่อการลงทุนดวงเรียกว่าเอ่อมีความรู้สึกแบบพนันหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยจะขึ้นแรง
เลิศ
อืมพระราหูขึ้นนะครับในเดือนนี้
อืม ถ้าสายเทาหน่อย ๆ แต่เลิศ
ใช่คนที่ทำสายเทาหน่อยๆก็จะขึ้นนะครับผมต่อมาครับก็จะเป็นในเรื่องของการทำบุญเสริมโชคในเดือนนี้เนาะ
อืม ค่ะ
ทำบุญเสริมโชคในเดือนนี้เนี่ยผมก็จะมีแนะนำให้ เอ่ออยู่สองอย่าง
ค่ะ
อย่างแรกเนี่ยก็คือการทำบุญกับสัตว์ใหญ่อ่าก็จะดีมากๆนะครับการงานการเงินที่ติดขัดก็จะดีขึ้นแล้วก็
อืม ค่ะ
ต่อมาก็จะเป็นการไปขอพรกับท้าวเวสสุวรรณ
อืม
อ่าท่านท้าวเวสสุวรรณเนี่ยก็จะประทานโชคให้ประทานโชคลาภเนี่ย
ค่ะ
มาให้นะครับฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมอย่าลืมเลยครับผมชาวราศีเมษเนาะไปทำสองอย่างนี้ก่อนในเดือนนี้นะตั้งแต่ต้นเดือนแล้วก็ดวงเนี่ยก็จะเฮงปังตลอดทั้งเดือนเลยนะครับ
อืม อืม ทำบุญสัตว์ใหญ่กับไปขอพรท้าวเวสสุวรรณ
ใช่ครับผม
เป็นเรื่องที่เลิศนะคะชาวลัคนาราศีเมษอย่าพลาด
ใช่ครับ
อย่าพลาดจดไว้เลย
อย่าพลาด
จดไว้เลย
จดไปครับผมอ่าก็สำหรับวันนี้นะครับก็จบลงไปแล้วกับการทำนายดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมษนะครับผมก็ขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีเมษนะครับประสบความสำเร็จในทั้ง หน้าที่การงานนะครับผมแล้วก็เรื่องของการเงินความรักด้วยเช่นกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วก็พบกันใหม่ใน อี พี หน้าครับผมสวัสดีครับ